เรารับผิดชอบในส่วนของจังหวัดสงขลาเป็นหลัก เราอยากจะอธิบายว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้แบ่งพื้นที่ของจังหวัดสงขลาออกเป็นพื้นที่วิกฤตหนักนะนั่นหมายความว่า พื้นที่หาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่เนี่ยวิกฤตหนักเพราะว่าน้ำมันลงมารวมกัน แต่ในส่วนของอำเภอรอบๆหาดใหญ่เนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่ดูแลเขาเรียกว่าเป็นกองพันประจำอำเภอ ส่วนพื้นที่ของหาดใหญ่นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 เขตนะครับซึ่งผมก็ได้ส่งผังการจัดของหาดใหญ่ทั้ง 4 เขตไปแล้วนะครับ ว่าแบ่งออกเป็นเขตไหนบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละเขตนั้นเนี่ย ก็จะมีหน่วยที่รับผิดชอบ โดยตรง มาปัจจุบันเนี่ยกำลังจะพยายามจะบอกกับ ประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนว่า ปัจจุบันตอนนี้การบูรณาการเนี่ยมันเกิดขึ้น เราแบ่งพื้นที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน แล้วก็มีหน่วย รับผิดชอบอย่างชัดเจนนะครับ หลังจากนั้น พื้นที่เหล่านี้เนี่ย มันก็จะมีการ สิ่งที่ท่านจะได้เห็นในการปฏิบัติการ นะไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนก็ตามนะจากนี้ไปเนี่ย ท่านจะเห็นการบริหารจัดการเราเป็น 4 การบริหารจัดการนะครับคือ 1. การบริหารจัดการ คน 2. การบริหารจัดการสิ่งของและการส่งความช่วยเหลือ นะครับ 3. การบริหารจัดการน้ำ นะครับและ 4. การบริหารจัดการเรื่องข้อมูลข่าวสาร นะครับเอาละ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายทีละบริหารจัดการทั้ง 4 อย่างนะครับ การบริหารจัดการแรกคือการบริหารจัดการคน นั่นก็คือการขนคนนะครับ มาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยหรือว่าเป็นศูนย์พักพิง นะอันนี้คือการบริหารจัดการคนนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ก็จะมีพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับที่ไม่ประสงค์ที่จะย้ายออกมานะครับอาจจะสืบเนื่องจากว่าก็เป็นห่วงของหรือสิ่งของมีค่า ตรงส่วนนี้เราก็จะไปดูว่าเขาอยู่ที่ไหนบ้าง 2 คือการนำสิ่งของไปส่งให้ข้าวปลาอาหารนะครับ ปรุงสุกนะครับหรืออาหารแห้งเนี่ยให้นะเพราะฉะนั้นข้อที่ 1 คือการบริหารจัดการคนเนี่ย เราก็คือพูดถึงเรื่องของการขนคนมาอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับนั่นก็หมายความว่าเราแบ่งพื้นที่แล้วมีหน่วยรับผิดชอบแล้วนะครับข้อที่2นะครับ การบริหารจัดการสิ่งของและการส่งความช่วยเหลือ นั่นก็คือหมายความว่า สิ่งของที่รับบริจาคทั้งหมดเราแบ่งบริหารจัดการอย่างไร เราส่งลงในพื้นที่แบบไหน แล้วหน้างานเราปรุงสุกแล้วกระจายลงไปในพื้นที่อย่างไรเนี่ยอันนี้คือเป็นการบริหารจัดการสิ่งของนะครับการส่งความช่วยเหลือเช่น ชุดแพทย์ลง นะครับหรือแม้กระทั่งการรวมการในเรื่องของจิตอาสาในภาคต่างๆที่มารวมศูนย์กันแล้วก็แบ่งพื้นที่ในการลงไปช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็คือข้อที่2คือการบริหารจัดการสิ่งของและการส่งความช่วยเหลือนะครับดังนั้นการส่งความช่วยเหลืออื่นๆนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยรัฐบาลนะครับได้ตั้งที่ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับที่ให้เป็นศูนย์รับบริจาคนะครับ